สวัสดีค่ะช่องมุดาไกลบ้านเจสีหัวฟูนะคะเพื่อนวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารเรื่องการดูแลสุขภาพตัวเองนะคะหลังจากที่เจสีเริ่มการดูแลสุขภาพมาระยะหนึ่งแล้ววันนี้เจสีก็เปลี่ยนนะคะรูปแบบการดูแลสุขภาพชัดเจนวันนี้ไม่ใช้อาหารเสริมนะคะเรากินอาหารหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวเจสีประกาศเพื่อนทราบทั่วกันวันนี้เจสีมานะคะเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักกับทางหมอหนึ่งนะคะเพจ Healthy Hero ได้สามวันแล้วนะเพื่อนที่นี้นะคะเริ่มต้นที่น้ำหนัก หกสิบเก้าจุดห้า กิโลกรัมวันนี้น้ำหนักพี่ขยับลงมาอีกแล้วนั่นเพื่อนผ่านไปสามวันหลังจากเริ่มทำความเข้าใจในบางเรื่องนั้นเพื่อน จริงๆแล้วเรียนรู้มันต้องใช้เวลาเรียนรู้ไปก็ ระยะหนึ่งนะ ระยะหนึ่งเรียนรู้ไปทุกๆวันหลังจากเรียนรู้มาสามวันเนี่ยพี่ก็เริ่มปฏิบัติตามที่หมอหนึ่งแนะนำนะคะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินอาหารการออกกำลังกายเล็กน้อยนะเพื่อนนี้เดินสบายสบายๆสามสิบนาทีกับลูกแค่นั้นเองนะคะเรื่องกินอาหารเนี่ยพี่ปฏิบัติตามหมอแนะนำเลยนะคะ ว่าปรากฏว่าน้ำหนักลดจาก หกสิบเก้าจุดห้า กิโลกรัมวันนี้เหลือ หกสิบเก้าจุดหนึ่ง กิโลกรัมนี่บอกว่าอยากจะกรี๊ดลั่นบ้านไม่ได้ทำอะไรซีเรียสมากมายอาหารเสริมก็ไม่ได้ใช้นะเพื่อนน้ำหนักลงซะอย่างนั้นอ่ะโอเคขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มารับชมขอบคุณกำลังใจ เอฟ ซี กกอกทุกคนนะคะใครสนใจก็ อ่าทักทายคุยได้นะพี่พร้อมจะให้อ่าอ่า อยากคุยก็คุยได้เรื่องนี้นะเพื่อนบอกเลยนะคะเพื่อนมันได้ผลจริงๆเราลดน้ำหนักกับหมอนี่ประโยชน์อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยมีโรคประจำตัวหมอเขาก็ดูแลให้นะ ตัวพี่เองเนี่ยมีประวัติครอบครัว มีแม่พี่อะสมัย แม่ยังมีชีวิตอยู่แม่ก็เป็นเบาหวานพี่ก็กลัวเรื่องโรคเบาหวานมากเลยนะคะก็ดูแลสุขภาพตัวเองอยู่ตลอดเวลาที่นี้นะคะเรื่องเอ่อการลดน้ำหนักครั้งนี้พี่มั่นใจนะคะว่าพี่ไปได้รอดแล้วก็จะเป็นการลดไขมันฟิตหุ่นครั้งสุดท้ายในชีวิตในวัยห้าสิบปีของพี่นะคะแล้วก็นะคะมีหมอที่เราจะปรึกษาหารือได้ในเรื่องนี้นะคะเพื่อน เดี๋ยวนี้ล่ำลากันไปเท่านี้ก่อนฝากกันไว้แค่นี้ดีใจมาเล่าสู่เพื่อนฟังค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะอย่างก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ